กราบสวัสดีผู้ชมช่อง The Yois Official ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราอยู่กันกับเกมใหม่เลยนะที่มีชื่อว่า The Anacrusis นะครับเพิ่งวางจำหน่ายกันไปสดๆร้อนๆเลยบน Steam ในราคา 300 บาท แล้วก็ลงให้กับ Xbox Game Pass ด้วยนะ แต่นี้ผมลองซื้อมาดูเลยนะ เพราะว่าผมหาตัวเกมบน Game Pass ไม่เจอนะครับผม เกมนี้เนี่ยจุดเด่นของมันก็คือเป็นเกมที่สร้างโดยสตูดิโอ Stray Bombay นะครับ ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของอดีตผู้พัฒนาเกมจากค่าย Riot Game แล้วก็ Valve นะครับผมที่ทำ League of Legends กับValve ก็ทำพวก .A พวก Left 4 Dead นั่นเองนะครับ โดย The Anacrusis เนี่ยนะก็จะเป็นเกมแนว Action First Person Shooter นะครับ แนว Co-op อีกแล้วนะครับ เป็นการยิงกับเอเลี่ยนในบรรยากาศธีมยุคเก่านะครับ ยุคประมาณ ผมไม่รู้ไม่ชัวร์ว่ายุคไหนแต่เป็นยุคเก่าน่าจะประมาณปี 60 หรือปี 70 นะอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันว่า gameplay จะเป็นยังไงนะครับผมมาดูที่หน้าเกมก่อน ตอนนี้เนี่ยตัวเกมยังอยู่ในช่วง Early Access นะก็คือยังไม่ใช่เกมเต็มนะครับ เดี๋ยวทีมงานเขาจะอัปเดตเรื่อยๆ ก็ตอนนี้มีทั้งหมด 3 episode ด้วยกันนะครับ Sign of Life นะ Aliens Matter แล้วก็ A Warning from the Past นะอ่ะแล้วก็ episode 4 กับ 5 ขึ้น Coming Soon อยู่นะครับ Load Out จะเป็นการแต่งของต่างๆนะครับเนี่ยตอนนี้อาวุธหลักๆ <laughs> ตอนนี้อาวุธหลักมีแค่ 3 กระบอกนะครับแล้วก็ Special Weapon อีก 3 กระบอก คือมันน้อยมากๆอ่ะน้อยจริงๆนะครับแล้วก็ตัวละครอีก 4 ตัวคือ กูอะไรวะ กูเอียน กิวเอียนเหรอ กูเอียนนะครับเนสซ่าหลิว แล้วก็แลนซ์นะครับผม 4 ตัวแล้วก็มีแต่ basic อะไม่มี skin ปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยนะ ระบบ season ก็ยังไม่มาด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดู gameplay กันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มา play episode กันเลย ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยผมสนใจตั้งแต่ตอนที่มันประกาศเปิดตัวในปีที่แล้วแล้วนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าอันนี้เป็นช่วง Early Access เนาะผมก็ยังไม่ตัดสินว่ามันดีแค่ไหนจะพูด first impression แล้วกัน อันนี้ผมจะเล่นไปพร้อมๆกับทุกคนที่ได้ดูกันเลยนะฮะ ว้าวนะฮะผมสุ่มเจอผู้เล่นด้วยกันเองนะครับ4คนดูจากชื่อแล้วเนี่ยเป็นชื่อผู้เล่นนอนแบบนี้นะอุ้ยบรรยากาศ
That said, I have no idea what to expect.
Aliens?
Yes, Liu, there will be aliens, but how many?
เอเลี่ยนยุคดิสโก้ เหรอ
Lots, lots, and lots.
I have to admit, there is something comforting to just keeping it simple and straightforward.
The Anacrusis นะครับ episode 1 Signs of Life
Get ready for lots of aliens, everyone.
สัญญาณแห่งชีวิตนะฮะมา โอ้โห เนี่ย ขนาดผมปรับ medium นะ frame rate ยังไม่ได้สุดเลยอะ
Let's stay close and call out if we see something.
อ่ะมา ผมเอาปืนลูกซองมานะ blaster อ่ะมันไม่เชิง คือเกมนี้เหมือนกับปืนมันไม่ใช่กระสุนนะ มันเป็นปืนพลังงานมากกว่า โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห
We did that.
ออกมา มา โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าทำไมแอนิเมชันมันดูแบบ โอ้แล้วดูสองคนนะเข้าไปแบบไม่สนอะไรเลย มา อันนี้คือวิ่งยิงเป็นลัมโบ้เลยเหรอ โอ้โห พี่หลัง เกือบแล้ว โอ้นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยบรูทมาเหรอ
Brute!
ไหนบรูทชิปหายตัวเบลอ
Brute!
เอาลูกซองอัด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 
Behind you!
รัวไปนะ
Spawner! Spawner!
อะไรวะเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะ
That's a spawner.
อ๋อป้อมปืนป้อมปืนโอเค คือการเข้าสโคปนี่โคตรจะไม่จำเป็นเลย นี่มันปืนอะไรของมันวะเนี่ย ปืนยุคเก่าก็มันออกแบบไอเดียเขาดีเนาะ อ่ะมา เสียงทางซ้าย นี่ไงนี่ไงหยุดเลย ผมว่า ทุกอย่างมันโอเคหมดเลยนะยกเว้นแอนิเมชันที่มันแปลกๆอ่ะพวกเวลายิงเอฟเฟกต์ตอนตายเอฟเฟกต์ตอนยิงเนี่ยมันดูแบบ มันดู soft มากเลยอ่ะดูแข็งๆอ่ะ แหมอย่าไล่เพื่อนเรา อันนี้พี่เล่น speedrun กันเหรอครับวิ่งไม่ดูเลยแต่ตัวผีมันน้อยเนาะ
Through security.
เอเลี่ยนมันน้อยอ่ะ เอ้ยอย่าตกใจ
Down this way.
เฮ้ยเขาไปเร็วมากอ่ะเขารู้ทางเหรอ ไม่มี melee ด้วยเหรอไม่มี melee อ่ะโอ้โหเซ็ง ปกติเกมอื่นเวลาโดนตีประชิดเนี่ยมันจะมีการตีโอ้เยอะเยอะเยอะไม่น่าบอกเลยว่าน้อยเมื่อกี้ กลางโล่ได้ครับอันนี้เรากลางโล่ได้ แหมบอกน้อยหน่อยเดียวไม่จัดเต็มให้เลย โอ้โหข้างหลังก็เยอะ โอ้โอ้เยอะมาก คือสองคนนั้นเขาเล่นแบบ <laughs> ไม่สนอะไรเลยอ่ะพี่เบรกเดอะริงกับคริสซี่อะไรเนี่ย
Scanner here.
เจออะไรจ๊ะ เจออะไรจ๊ะ มียาให้หน่อยไหม ไม่มีเลยเหรอโหใจร้ายอ่ะ อ่ะไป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 ต่อไปต่อ มา โอ้ดูเขาไป แบบ <laughs> เขาไปแบบไม่รอเพื่อนรอฝูงเลย นะครับปืนเราก็มี2กระบอกเนาะปืนหลักปืนรองนะครับ เหมือนเขาเล่น speedrun อะจริงดูดิ เขาเป็น developer แอบมาเล่นป่าวะ
Everyone, charge up.
อันนี้เป็น charge weapon ก็เอาไว้ชาร์จเหมือนเป็นที่เติมกระสุนนะ
First aid.
โอ้เยอะโอ้เยอะ
Behind you!
โอ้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 
Grabber. Yes!
เรียบร้อยนะฮะ ห้าวไงห้าวไง
Oh man, come on, get up!
มา พี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา บอกแล้วอย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเราอะ เล่นห้าวจัดเลย ไปครับ ไม่เอาไม่เอาผมจะไม่เปลี่ยนปืนผมยึดมั่นในลูกซองของผมนะ blaster ของผม มา เปิด คนนี้เขาเปิดเป็นเว้ย
Get into the safe room!
อันนี้อะไร อ๋อ medical station ครับเอาไว้เติมเลือด เอาว่ะ ผ่านรันแรกแล้วนะ
That was strange.
อ่ะ
Weird, odd.
ยังไง ต่อยังไงต่อ
Never killed anything before.
Yeah, we need to do it, but
I thought you had done this before.
ยังไม่มี perk เลยนะรอบนี้ หา perk ยังไงอ่ะ
I know what to do, just never had to do it before.
เอามา
The elevator should be just down the main hall. Let's get there and up to the bridge.
ปืนเลยเอ่ย Plasma Rifle ผมว่าตานี้เล่นแบบเล่นเร็วๆเลยกว่ามา
Elevator's blocked. Only one way open.
อันนี้เข้าสโคปก็มีประโยชน์หน่อยนะ ยังไงยังไง อุ้ยอุ้ย มาครับมาครับเอาโหยมันมือมากเลยตอนนี้
Search the rooms. We can use more gear. Brute!
บรูทนะบรูทอีก แล้ว
Someone shot me.
Brute!
อุ้ยไฟใครวะเนี่ย กูถอยก่อนเลย
That one's mine.
ตายไหมตายแล้วนะ
Gooper!
Cooper! Mine!
เรียบร้อยครับ
Grabber!
Grabber.
กูเปอร์โอเคชื่อกูเปอร์
Grabber.
Thanks!
กูยิงหลังใครมั่งเนี่ยหลังแตกหมดแล้ว ไหนไปไหนต่อพี่ กูเปอร์อีกแล้ว โอเคอันนี้ผมช่วยเพื่อนไว้เดี๋ยวหย่อยอันกูคือช่วยเพื่อนโอเค เฮ้ยโอ้โหยิงเพลินกระสุนจะหมดเวรละ
First aid. Spawner! Spawner!
ยิงเพลินจัดอะ มีที่เติมกระสุนไหมเนี่ยงานเข้าแล้วเว้ย เปลี่ยนปืนไหม
I'm healing.
เปลี่ยนมา plasma rifle เหมือนเดิม
First aid.
เฮ้ยตรงนี้อย่าบอกนะว่า
Stay still. Stay still. Let me scan you.
อ๋อตรงนี้มียาเหรออ๋อเราไม่มีใครเก็บมาเลยฮะผมก็ไม่ได้เก็บ ยังไงต่อครับพี่ นั่งทำอะไรจ๊ะอุ้ยกระสุนหมด โอ้โหหัวแตกเลยฮะ
I always dreamed of having my own cabin.
Charger.
อ่ะมา อันนี้ปืนอะไร arc rifle เฮ้ยอ๋ออาวุธพิเศษครับอันนี้
Hey, you hit me.
เก็บไว้ใช้กับพวกตัวใหญ่ดีกว่า เขาไม่มีที่เติมกระสุนได้เหรอ เข้ามาในนี้จะได้มีทางเดียว ผลักออก ผลักออกโอ้ย เอาให้หมดเอาให้หมด ตายซะ ดีว่ะ เฮ้ย โอ้โหต้องยอมใช้อะเมื่อกี้มันเยอะไปอะมันเยอะไปมากเลยถ้าผมไม่ใช้นี่น่าจะร่วง ยา
Healing.
เติมแป๊บนึงเติมแป๊บนึง โอ้ยอย่าบอกนะบรูท
Brute!
Brute!
โอ้ frame rate ตกเลยอะเยอะเกิน อ่ะคลายหมดคลายหมดคลายหมด Brute เหรอบรูทเหรอหมดแล้ว ตายว่ะโอ้โหไอ้ปืนไฟฟ้าเมื่อกี้แม่งดีจริงของดีจริงอะเคลียร์หมด wave ได้สบายๆเลย
I don't even know what. Charger!
แท่นชาร์จอีกแล้วมากระสุนกำลังน้อยเลย
Charger.
ทางนี้มา ผมก็ลืมว่าทางนี้มันไม่ใช่ <laughs> คือก่อนหน้าที่ผมจะอัดมาให้ดูนะผมเล่นไปแล้วเกมหนึ่งนะแล้วก็ตายแมวนะ <laughs> กลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะผมอ่ะมา มา
Watch the gap.
ตายซะ อันนี้ให้ระวังทางเดินนะครับผม หวังว่าเพื่อนเราจะรู้
Shoot someone else.
โอ้โห โอ้โห frame rate ตอนนี้เนี่ยวิ่งอยู่ที่ประมาณ30ถึง40นะ ก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดมันไม่ smooth นะน่าจะเป็นที่ปัญหาที่ตัวเกมจริงๆอันนี้ ส่วนเรื่อง ping เรื่อง delay นี่เหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรโอเคได้อยู่ เนี่ยมีช่วงนี้ช่วงโล่งๆก็จะแบบ frame rate จะดีดมาที่ประมาณ60นะ เนี่ยเริ่มพูดปุ๊บตกปั๊บเลยไหม frame rate อ่ะมา Activate Will Alert Alien โอ้โหไววะ
I'm not dying in a disco.
เอาจริงเหรอวะ
Let's get ready.
อ่ะถ้าพร้อมแล้วก็นั่นแหละครับ
This feels like it's going to get bad.
อันนี้เป็นเลือดอันนี้เป็น
But as long as there's an elevator on the other side.
booster แทง จึก
Yes.
พร้อมยัง พร้อมยังน้องๆ
Let's get this party started.
มีคนเปิดแทนกูแล้วจัดไป มา Blaster มาครับ
Brute!
มาถึง Brute เลยเหรอโอ้โห โอ้ย
Grabber! Thanks.
ให้ป้อมปืนช่วยดีกว่าให้ป้อมปืนช่วย
Grabber!
Robber! Flasher!
Well done.
โอ้ยตาบอด โอ้เยอะมาก
Flasher!
ป้อมปืนยังเอาไม่อยู่เลยมั้งเนี่ย ป้อมปืนเอาไม่อยู่เลยมั้งเนี่ย เออป้อมปืนไหวเว้ยป้อมปืนไหวเว้ย
Bonner.
Spawner! That one's dead.
โอ้ spawn เพียบเลย โอ้
Okay.
รอดกันไหมวะเนี่ยตีเรา เฮ้ยเริ่มซาละเริ่มซาละ เริ่มซาละ จบป่ะจบป่ะจบป่ะ
Door's open! Let's go!
เฮ้ยไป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  door open แล้ว door open แล้ว
All of that and no elevator?
แม่พอฉาก
Careful.
Now what?
ปิดๆแบบนี้เนี่ย frame rate พุ่งเลยนะ มาแล้วมา ช่วย ไปเยอะ ไอ พี่เบรกเดอะติงเบรกเดอะลิงนี่เขาวิ่งไม่สนใจอะไรเลยนะ วิ่งแบบตัวใครตัวมันอะ น่าจะจบแล้วไหมฮะฉากนี้จริงๆผ่าน wave ใหญ่อย่างเมื่อกี้มาก็น่าจะไม่มีอะไรหนักกว่านี้แล้วอะ speedrun ครับ
Brute!
Hey, I'm down.
Everyone, in here!
เอายังเอายัง เอามีคนโดนจับ
Help! I'm down!
Brute!
โอ้ Brute งานเข้า
Brute!
อ้าว what อ้าว
Grabber!
ผลของการวิ่งไม่ดูเพื่อนดูฝูง
Oh, yes!
ไปแล้วไม่อยู่แล้วเว้ย
Brute!
There's a brute.
โอ้ยโอ้โหมันเข้ามารัน เวแล้ว วิรอดไหมอ่ะ โอ้ย โอ้เกือบตาย โอ้โห ท้อเลยชีวิตเลือดเหลือ4โอ้ โอเค อ่ะ ผมว่าประมาณนี้แหละนะครับ2ด่านให้ได้ดูกันกับ The Anacrusis นะครับผมก็ มันต้องไปช่วยเพื่อนเหรอ ยังไม่จบเหรอ ต้องไปช่วยเหรอ โหภาระจริงๆเลย เอามามัน
Can't be down. You can't be down.
น้องพา ไม่ใช่ภาชนะนะครับภาระนั่นอีกแล้วโดนอีกแล้ว
Grabber! Grabber! Watch out!
Well done.
ไป รีไววิ่งนี่ยังไงอันนี้อะไรวะเนี่ย หมดยังอ่ะเขา
I'm back.
เกิดแล้วเกิดแล้วไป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 จบแล้วจบแล้ว มาครับมาครับ เอา พี่เบรกเดลิงนี่คือพี่ toxic อะครับเนี่ย พี่ ทำไมพี่ toxic แบบนี้ โอ้ ขึ้นมาพี่ อยู่ดีๆก็ toxic กระโดดลงไปตายเฉยเลยเมื่อกี้นะ จบนะอยู่นี้นะ จบนะ โอเคน่าจะจบแล้วนะครับ ฟิน เหนื่อย เหนื่อยอยู่เนี่ยเอาจริง โอ้ อะ ผม
Strange to find incendiary devices on a passenger ship.
เบรกก่อนเลย เดี๋ยวผมกลับมาต่อนะครับ
I thought the same.
<laughs> เหนื่อยเหนื่อยมากอ่ะโอเคนะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นภาพรวมของ The Anacrusis กันไปแล้วนะครับกับ เกมแนว Action First Person Co-op นะครับจากทีมผู้สร้างRiot แล้วก็ Valve นะครับผมว่าเป็นเกมที่ <laughs> ก็ เพลินๆน่ะแต่ว่าหลายอย่างก็น่าจะมีปัญหาอยู่อย่างเรื่อง performance ครับกราฟิกเนี่ยที่แบบผมเอาลงมาที่ medium แล้วนะมันยัง frame rate ไม่ถึง 60 อ่ะน่าจะมันเพราะผมอัดวิดีโอด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเกมอื่นที่กินสเปคสูงกว่านี้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ หลายอย่างในเกมที่ยังดูไม่สมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันการยิงนะครับการ reload การต่อสู้ก็หลายอย่างก็เห็นได้ชัดเลยว่ามันยังไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นักนะมีอาการ lag อาการ delay นะครับผมแล้วก็ ปัญหาของคอนเทนต์ที่มีน้อยมากๆเลยนะตอนนี้ stage ก็มีอยู่แค่3ด่านนะครับผมไม่รู้เมื่อกี้ผมยังเล่นไม่จบเลยนะ episode 1เนี่ยเพิ่งไปแค่2ด่านก็ไม่ไหวแล้วเหมือนจะไม่มี checkpoint ด้วยถ้าเกิดกลับไปเล่นใหม่ก็น่าจะต้องเล่นใหม่แต่แรกเลยนะแล้วก็ระบบ season ที่ยังไม่มีข้อมูลอะไรเลยอ่ะก็ ถือว่าเป็น gameplay ให้ดูแล้วกันนะครับกับ The Anacrusis นะครับผม เอาละครับวิดีโอวันนี้ก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้แหมเล่นเล่นแล้วโคตรเหนื่อยเกมแบบนี้นะอ่ะถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆจากช่องของผม The Yoice Official นะโอเคแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตัวต่อไปเกมต่อไปนะครับเดี๋ยววิดีโอตัวนี้เดี๋ยวไม่แน่ถ้าเกิดผมไปเล่นมาจนจบอาจจะมาทำเป็นรีวิวแยกให้อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้านะครับขอแล้วครับอ่ะสวัสดีครับผม